นะ
ตัวขาดแค่ปะ
ดู กินแล้ว ดูแล้วนะครับดูไหว ทีมงานน้องกัปตัน
เป็นเวรเลย
ทางแอดเทวดาขยับเลยนะครับ
เป็นเวรเลย
แม่เอ้ยกัปตันเอ้ย เอาข้อบ่เบียด
สูงบ่ ผ่านบ่หลังไฟ
อ่า
โอ้ยตายที่แนวนี้ไฟโค้งนะ
เปิดที่เราเปิดที่เราเปิด
โน้มตัวไหล
เพิ่นก็ยังบ่ไหลยังไหลอีก
ออกจากฐานนะครับไฟกระตุกนะครับสะบัดแรงๆ2-3 รอบ
โอ้ เอ้ย
ขอใจซอยนะครับทีมงานน้องกัปตัน
เบิ่งก่อนละ
โอ้เดี๋ยวเลย
นี่สิไหลลงมาอยู่
ไหล ไหลหนักคุณ
หามึงเอ้ย เอาเปิด
ติดละติดก็จำแห้ง
ผ่านแล้วผ่านเลย
กาบเกือบกับบ่เห็นหามึง